ครูบาครับ ผมอยากจะใส่บาตรด้วยปัจจัยเงิน ได้ไหมครับ
น้องมุงมิง เงินไม่ใช่ปัจจัยนะ เงินคือของบาดใจ อาตมาบิณฑบาตไม่รับเงิน บาตรมีไว้ให้รับอาหาร ไม่ใช่ให้รับเงิน พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่าเงินคืออสรพิษ อย่าเอาเงินมาใส่บาตรพระ การเอาเงินมาใส่บาตรพระ เท่ากับเอาอสรพิษมาใส่บาตร ทำให้พระท่านเศร้าหมอง เป็นทุกข์ ผิดศีล ผิดวินัย พระพุทธเจ้าทรงห้ามพระภิกษุรับเงินและทอง ถ้าจะทำบุญใส่บาตรพระก็ควรใส่ด้วยอาหารมังสวิรัติ หรืออาหารที่ไม่มีเนื้อสัตว์ เช่น ข้าว ผักผลไม้เป็นต้น จะได้ไม่ต้องฆ่าสัตว์ ไม่เบียดเบียนสัตว์ ไม่ผิดศีลนะน้องมุ้งมิ้ง
ครับครูบา ต่อไปนี้ผมจะไม่ใส่บาตรพระด้วยเงิน แต่จะใส่บาตรพระด้วยอาหารมังสวิรัติ อาหารที่ไม่มีเนื้อสัตว์ครับ
พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า ทองและเงินไม่ควรแก่สมณสักยบุตร สมณสักยบุตรห้ามแก้วและทอง ปราศจากทองและเงิน พระพุทธเจ้าไม่ได้ทรงกล่าวว่า สมณสักยบุตรพึงยินดี พึงแสวงหาทองและเงินโดยปริยายอะไรเลย เพราะฉะนั้น ชาวพุทธทั้งหลายไม่ควรเอาเงินหรืองูมาใส่บาตรพระด้วยประการทั้งปวง ขออนุโมทนา สาธุ สาธุ